ตอนที่255โปรยเสน่ห์เพื่อล่อลวงข้า หลินเว่ยเว่ยชี้มายังใบหน้าของตนบัณฑิตน้อยข้ามีหน้าตาเหมือนคนชอบหาเรื่องเช่นนั้นหรืออีกอย่างเจ้าก็เป็นว่าที่สามีของข้าข้าปฏิบัติต่อเจ้าดีหรือไม่ดีเกี่ยวอันใดกับนางมิทราบแปลกคน เจียงโม่หานรับกล่องจากมือของนางเมื่อเปิดออกก็พบกำไลคู่หนึ่งวางโดดเด่นอยู่ด้านในจากนั้นเขาก็ยื่นให้นางอีกครั้งรับไว้เถิดนางพูดแล้วไม่ใช่หรือว่าเจ้าเคยช่วยชีวิตเอาไว้ นางจึงให้ของขวัญเพื่อแสดงความยินดีสำหรับงานมั่นของเจ้า หลินเว่ยเว่ยปิดฝากล่องจากนั้นก็โยนเล่นไปบนอากาศ 2-3 ครั้งสุดท้ายก็รับไว้หากตอนนั้นไม่ใช่เพราะนางรีบโผล่เข้าเจ้าจนข้ากังวลว่าหมูป่าจะทำร้ายเจ้าแทนใครจะสนใจชีวิตของนาง เจ้าอย่างไรเล่าเจียงโม่หานรู้ว่านางเป็นคนที่ปากร้ายแต่จิตใจดีอ่อนโยนนุ่มนวลคล้ายเค้กฟองน้ำแม้ว่าคุณหนูตระกูลหวังจะตั้งตนเป็นศัตรูกับนางอย่างไรก็เป็นชีวิตคนนางไม่มีทางยืนมองหมูป่าทำร้ายอีกฝ่ายโดยไม่ช่วยเหลือแน่นอน หลินเว่ยเว่ยขมวดคิ้วครุ่นคิดก็จริง นางแย่งพัดจากในมือของเจียงโม่หานแล้วใช้ปลายพัดเชยปลายคางของเขาขึ้นก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงหยอกเย้าช่างรู้ใจข้าเสียจริงบัณฑิตน้อยผู้แสนงดงาม แววตาที่เปล่งประกายเหมือนดวงดาวท่ามกลางจานกรวนของเจียงโม่หานได้จับจ้องมาที่นางคล้ายต้องการดึงดูดให้จมหายไปในทะเลลึกไร้ที่สิ้นสุดหลินเว่ยเว่ยอยากจมลงในทะเลดวงดาวนี้ เช็ดน้ำลายของเจ้าด้วยไม่รู้ว่าเมื่อใดที่พัดในมือของนางกลับไปอยู่ในมือของบัณฑิตหนุ่มอีกครั้ง หลินเว่ยเว่ยรีบดึงแขนเสื้อขึ้นมาเช็ดมุมปากทันทีมีน้ำลายหกที่ไหนกันบัณฑิตน้อยผู้แสนดีอย่างเจ้ากล้าโปรยเสน่ห์เพื่อล่อลวงข้า ไม่ได้ล่อลวงเสียหน่อยอย่างข้าจะโปรยเสน่ห์ใส่ใครเป็นหรือเจียงโม่หานโบกพัดไปมาพร้อมก้าวเดินอย่างสง่างาม จริงสิหากบัณฑิตหนุ่มใช้เสน่ห์ล่อลวงผู้อื่นนางคงร้องไห้โดยไร้น้ำตาหลินเว่ยเว่ยไล่ตามไปก่อนจะพูดอย่างเอาแต่ใจต่อไปเสน่ห์ของเจ้ามีไว้ให้ข้าชัยชมผู้เดียวเข้าใจหรือไม่ เจียงโม่หานเหล่ตามองไปทางนางด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแน่นอนบนโลกใบนี้มีผู้ใดคู่ควรกับเสน่ห์ของข้าบ้าง ข้าเองข้าอย่างไรเล่าหลินเว่ยเว่ยชี้มาทางจมูกของตนก่อนจะยื่นหน้าไปตรงเบื้องหน้าของบัณฑิตหนุ่ม เจียงโม่หานมองพิจารณานางตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าด้วยท่าทางไม่อยากจะเชื่อเอาเถิดข้าจะฝืนใจนับเจ้าไว้คนหนึ่งก็ได้ หลินเว่ยเว่ยเดินมาข้างกายของเขาจากนั้นก็เอียงศีรษะมองหน้าบัณฑิตน้อยช่วงนี้เจ้าทำตัวลึกลับซับซ้อนมากมีเรื่องอันใดหรือไม่ พรุ่งนี้เจ้าต้องเข้าเมืองพร้อมข้าประเดี๋ยวเจ้าก็รู้เองเจียงโม่หานยิ้มอย่างมีเลสไนซึ่งรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาหลินเว่ยเว่ยมองอย่างหลงไหลซ้ำและซ้ำเล่า ระหว่างที่เดินเล่นเด็กกลุ่มหนึ่งก็ส่งเสียงร้องโวยวายขึ้นมาสองผู้นำที่เกรี้ยวกราดที่สุดก็คือเจ้าหนูน้อยกับเสี่ยวร่างตามมาด้วยวังตงเฉียงและพวกถูโต้ พี่รองพี่โมหานเจ้าหนูน้อยมองมาทางพวกเขาและวิ่งออกมาอย่างรวดเร็วเร็วเหมือนเหยียบอยู่บนล้อลมและล้อไฟพวกท่านมาทำอันใดหรือ มาจับไก่ป่า2-3ตัวไปทำอาหารที่บ้านหลินเว่ยเว่ยลูบศีรษะเจ้าหนูน้อยด้วยความเอ็นดูทันใดนั้นสายคาดอกของเขาก็สั่นสะเทือนขึ้นเล็กน้อยไม่นานก็มีศีรษะเล็กๆสีดำโผล่ออกมาแล้วใช้ดวงตาสีอำพันจ้องเขม็งไปบนมือของหลินเว่ยเว่ยอย่างมีความหวัง เจ้าตัวนี้เมื่อครั้งอยู่ในตระกูลหลินก็เป็นที่รักของทุกคนเจ้าหนูน้อยแทบจะนอนกอดมันทั้งคืนแต่คนที่มันใกล้ชิดที่สุดก็คือหลินเว่ยเว่ยจนพี่สาวคนโตล้อว่านางเป็นแม่ของเจ้าดำน้องสี่พาเจ้าดำออกมาอีกแล้วหรือข้าบอกแล้วใช่หรือไม่ว่าเจ้าดำยังเด็กเกินไปควรให้มันนอนหลับอยู่ในกรงหลินเว่ยเว่ยจับท้ายทอยเจ้าดำจากนั้นก็อุ้มมันออกมาจากอ้อมกอดของเจ้าหนูน้อย นางประคองมันไว้ในอุ้งมือและลูบขนมันเบาๆเจ้าดำรู้สึกสบายจนตาเริ่มปรือลงเล็กน้อยไม่นานก็กอดหัวแม่มือของนางและหลับไปในที่สุด เจ้าหนูน้อยหัวเราะคิกคักพลางกล่าวว่าวันนี้เจ้าดำเก่งขึ้นมากจับตั๊กแตนตัวยาวได้หนึ่งตัวเขาใช้มืออ้วนๆแสดงท่าทาง หลินเว่ยเว่ยตอบอืมเพียงสั้นๆแล้วก้มหน้ามองเจ้าดำที่กำลังนอนกรนเบาๆมันคงเหนื่อยมากยังไม่ถึง1 เดือนก็โดนเจ้าหนูน้อยพาวิ่งเล่นทั่วทั้งภูเขาโดยไร้ความปราณีแล้ว โชคดีที่นางใช้นมกวางซึ่งผสมน้ำจากมิติผู้วิญญาณมาเลี้ยงดูมันจนแข็งแรงไม่เช่นนั้นอาจสร้างความยุ่งยากตามมาก็ได้ ฮือฮือเจ้าหนูน้อยเดินตามหลังนางต้อย ฮ่าฮ่า หลินเว่ยเว่ยได้ยินการเคลื่อนไหวจึงหันกลับไปมองเขาและถามว่ามาจะทำสิ่งใด พี่รองข้าอยากตามท่านขึ้นเขาข้าอยากดูท่านจับไก่ป่าเจ้าหนูน้อยเบิกตาที่กลมโตให้กว้างขึ้นพยายามทำตัวน่ารักต่อหน้าพี่สาว ข้าก็อยากไปพี่รองหลินข้าก็อยากไปด้วยปกติแล้วเด็กจำนวน 7-8 คนที่เดินตามเจ้าหนูน้อยอยู่ดานั่นล้วนมีอายุใกล้เคียงกับเขาบัดนี้เพิ่มเสี่ยวร่างเข้ามาอีกคนเจ้าหนูน้อยจึงกลายเป็นหัวหน้าของเด็กกลุ่มนี้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้จะทำสิ่งใดก็คอยทำตามตลอด เจ้าหนูน้อยขุ่นเคืองไม่เบาข้าไม่อนุญาตให้พวกเจ้าตามไปคนมากมายเช่นนี้ทำให้ไก่ป่าหนีกระเจิงพอดี เดิมทีลำพังเขาคนเดียวหากอยู่นิ่งสักพี่พักผีรองก็ยังมีโอกาสทำสำเร็จแต่หากทุกคนตามไปเพื่อความสนุกสนานพี่รองไม่มีทางเห็นด้วยแน่นอนเส้นผมที่ชี้โดดเด่นบนศีรษะของเจ้าหนูน้อยพับลงมาทันทีพร้อมแสดงท่าทางน่าสงสารเหมือนเจ้าดำที่ถูกเขาปฏิเสธไม่ให้กินเนื้อ หลินเว่ยเว่ยลูบไปบนศีรษะของเจ้าหนูน้อยเดิมทีที่นางออกมาวันนี้ก็แค่มาเดินเล่นในเมื่อเด็กๆเอ่ยปากแล้วก็คงต้องพาพวกเขาออกไปเที่ยวเล่นบนภูเขาสักรอบ เรามาตกลงกันก่อนว่าห้ามวิ่งวุ่นวายเด็ดขาดทุกการเคลื่อนไหวต้องฟังคำสั่งใครแตกแถวข้าจะทิ้งไว้ให้หมาป่าบนภูเขาจับกินหลินเว่ยเว่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังพร้อมจัดระเบียบพวกเด็กๆจากนั้นก็พากลุ่มลูกเสือน้อยเดินขึ้นภูเขาอย่างกล้าหาญเปี่ยมไปด้วยพลัง ก่อนออกเดินทางเด็กๆได้หยิบเอาหญ้ากระต่ายออกจากตะกร้าและยกให้ตระกูลหลินทั้งหมดเมื่อหลินจือเหยียนได้ยินการเคลื่อนไหวก็อดตามไปด้วยไม่ได้ หลินเว่ยเว่ยพาเด็กกลุ่มหนึ่งเดินเข้าไปในป่าที่ไม่ลึกสักเท่าไรระหว่างเดินทางก็ได้ค้นหาร่องรอยบางอย่างในที่สุดท่ามกลางหุบเขาที่น้อยคนจะเดินทางมาถึงก็พบร่องรอยของไก่ป่าและกระต่ายป่าเข้าจนได้ เด็กๆหลินเว่ยเว่ยส่งเสียงเรียก พวกเด็กๆหยุดเดินอย่างพร้อมเพรียงและตะโกนออกไปว่าขอรับ เสียงที่ดังกังวานนั้นทำให้นกที่อยู่บนต้นไม้พากันบินแตกตื่นหลินจือเหยียนอดปิดหน้าไม่ได้การเคลื่อนไหวเสียงดังเช่นนี้ทำให้สัตว์ป่าที่อยู่ในละแวก 2-3 ลี้หนีกระเจิงไปหมด เชือกของพวกเจ้าพร้อมแล้วใช่หรือไม่หลินเว่ยเว่ยเอ่ยถามด้วยความกระตือรือร้น เด็กๆตอบกลับด้วยเสียงที่สดใสพร้อมแล้วขอรับ ดีข้าจะช่วยพวกเจ้าวางเชือกจดจำเชือกและตำแหน่งกับดักของตนให้ดีเหยื่อติดกับดักของใครก็เป็นของคนนั้นช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตนเองมาถึงแล้วหลินเว่ยเว่ยเป็นหัวหน้าเด็กในทันทีการตัดสินใจของนางเปลี่ยนให้เด็กน้อยเปล่งเสียงที่ดังยิ่งขึ้น ขั้นตอนต่อไปคือการหย่อนเชือกนางตรวจสอบแล้วว่าในหุบเขาเล็กๆนี้ไม่มีเหยื่อตัวใหญ่นักไก่ป่าและกระต่ายป่ามีจำนวนไม่น้อยนางช่วยเด็กทุกคนหย่อนเชือกเพื่อไม่ให้เด็กน้อยผิดหวังนางจึงพรมน้ำจากในมิติน้ำพุวิญญาณบริเวณรอบๆเชือก เอาล่ะเราไปเกี่ยวหญ้ากระต่ายที่อื่นกันเถิดก่อนจะลงจากภูเขาค่อยกลับมาตรวจสอบการพิสูจน์ตัวเองของพวกเจ้าจากนั้นหลินเว่ยเว่ยก็โบกฝ่ามือเพื่อให้เด็กน้อยเดินตามไป